โรงเรียนวัดบ้านพริก ยินดีต้อนรับค่ะ โรงเรียนวัดบ้านพริก เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ตั้งอยู่หมู่ที่ 4 ตำบลบ้านพริก อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก ก่อตั้งเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2465 โดยราชการให้ตั้งชื่อว่า โรงเรียนประชาบาลตำบลบ้านพริก1 วัดบ้านพริก โดยมีนายสดไม่ทราบนามสกุลเป็นครูใหญ่คนแรก และใช้ศาลาการเปรียญของวัดบ้านพริกเป็นที่เรียน ปีพุทธศักราช 2500 พระครูประภัสสรธรรมจริยา หรือหลวงพ่อฟุ้ง เจ้าอาวาสวัดบ้านพริก ได้จัดงานฉลอง 25 พุทธศตวรรษ เพื่อนำรายได้มาซื้อที่สร้างโรงเรียน โรงเรียนวัดบ้านพริก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครนายก ปัจจุบันมีดร.ณัชยานุชสุชาดี เป็นผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครนายก และมีรองผู้อำนวยการ 3 ท่าน มีนางพัทยาเจริญสิริ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบ้านพริก มีข้าราชการครู 20 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน และนักการภารโรง 1 คน ปีการศึกษา 2565 มีนักเรียนทั้งหมด 391 คน ระดับก่อนประถมศึกษาจำนวน 55 คน ระดับประถมศึกษาจำนวน 192 คน และระดับมัธยมศึกษาจำนวน 144 คน วิสัยทัศน์โรงเรียน โรงเรียนวัดบ้านพริก มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ มีทักษะที่จำเป็น และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามมาตรฐานหลักสูตรสถานศึกษา มีความก้าวหน้าด้านผลสัมฤทธิ์ มีความคิดโดดเด่น เป็นผู้มีคุณธรรมและวิถีความพอเพียงเป็นพื้นฐาน บริหารงานแบบมีส่วนร่วม เน้นครูสู่ผู้เรียนเป็นสำคัญ สานสัมพันธ์ชุมชนร่วมจัดการศึกษา พัฒนาภาษาด้านการสื่อสาร พันธกิจ 1. พัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามหลักสูตรและมาตรฐานที่สถานศึกษากำหนด 2. ส่งเสริมและพัฒนาทักษะกระบวนการคิด 3. พัฒนาการเรียนรู้ในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ 4. พัฒนาระบบการบริหารจัดการ โดยเน้นการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย 5. สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ 6. พัฒนาผู้เรียนให้เกิดอัตลักษณ์ตามที่โรงเรียนกำหนด 7. จัดทำโครงการกิจกรรมตามนโยบาย จุดเน้นตามแนวปฏิรูปการศึกษา เป้าหมาย 1. ผู้เรียนมีคุณภาพตามหลักสูตรและมาตรฐานที่สถานศึกษากำหนด 2. ผู้เรียนมีทักษะกระบวนการคิด 3. ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้สูงขึ้น 4. ครูสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผล 5. ครูจัดการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ 6. ผู้บริหารสามารถปฏิบัติหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผล 7. คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองและชุมชน ปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผล 8. มีการจัดหลักสูตรกระบวนการเรียนรู้และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนอย่างรอบด้าน 9. มีระบบการประกันคุณภาพตามกฎกระทรวงครบทั้ง 8 องค์ประกอบ 10. มีการจัดสภาพแวดล้อมและบริการที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนพัฒนาเต็มศักยภาพ 11. มีแหล่งเรียนรู้และใช้ประโยชน์จากแหล่งเรียนรู้ ทั้งภายใน ภายนอกสถานศึกษา และแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย 12. ผู้เรียนมีคุณลักษณะด้านอัตลักษณ์ตามที่โรงเรียนกำหนด 13. จัดโครงการ กิจกรรม ตามนโยบาย จุดเน้น ให้บรรลุเป้าหมาย อัตลักษณ์และเอกลักษณ์ของสถานศึกษา อัตลักษณ์คือ ประหยัดและออม เอกลักษณ์คือ โรงเรียนพอเพียง กลยุทธ์สถานศึกษา กลยุทธ์ที่ 1 พัฒนาคุณภาพผู้เรียน กลยุทธ์ที่ 2 พัฒนาคุณภาพการบริหารการจัดการศึกษา กลยุทธ์ที่ 3 สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ กลยุทธ์ที่ 4 ส่งเสริมพัฒนาอัตลักษณ์ให้โดดเด่น และกลยุทธ์ที่ 5 พัฒนาการจัดการศึกษาตามนโยบายและจุดเน้น การบริหารจัดการศึกษา โรงเรียนบริหารจัดการศึกษา โดยมุ่งเน้นการพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา คือ 1. มาตรฐานการศึกษาปฐมวัย 3 มาตรฐาน 2. มาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน 3 มาตรฐาน ผลการประเมินของสมศ.รอบ 4 มาตรฐานการศึกษาระดับปฐมวัย มาตรฐานที่ 1 คุณภาพของเด็ก ผลการประเมิน ระดับดี มาตรฐานที่ 2 กระบวนการบริหารและการจัดการ ผลการประเมิน ระดับดี และมาตรฐานที่ 3 การจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ ผลการประเมิน ระดับดี ผลการประเมินของสมศ.รอบ 4 ระดับขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่ 1 คุณภาพของผู้เรียน ผลการประเมิน ระดับดี มาตรฐานที่ 2 กระบวนการบริหารและการจัดการ ผลการประเมิน ระดับดีมาก และมาตรฐานที่ 3 กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผลการประเมิน ระดับดีมาก ความภาคภูมิใจของสถานศึกษา 1. โรงเรียนต้นแบบระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาของสพป.นครนายก 2. โรงเรียนปฏิบัติเป็นเลิศ เบส ระดับภาค กิจกรรมจิตอาสา ระดับดีเยี่ยม 3. รางวัลชนะเลิศการปฏิบัติเป็นเลิศ โครงการ Innovation for Thai Education จังหวัดนครนายก ปี 2564 4. โรงเรียนชนะเลิศการแข่งขันแต่งบทกลอนสารานุกรมไทย ครั้งที่ 11 ระดับภาค และระดับประเทศ 5. ผ่านการประเมินรอบที่ 2 บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ปีการศึกษา 2561 ถึงปีการศึกษา 2563 6. โรงเรียนที่มีระบบและกลไกการบริหารจัดการ และมาตรฐานการศึกษา เพื่อประกันคุณภาพภายใน ได้รับการประเมินคุณภาพภายนอกรอบที่ 4 ของสมศ.สำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ประจำปีการศึกษา 2563 รางวัลของผู้บริหารสถานศึกษา 1. รางวัลโล่ประกาศเกียรติคุณเป็นครูดีไม่มีอบายมุข ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา ประจำปีพุทธศักราช 2564 จากสพฐ. 2. เกียรติบัตรรางวัลเสมาปปส.ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงิน จากกระทรวงศึกษาธิการ 3. เกียรติบัตรรางวัลทรงคุณค่าสพฐ.โอเบกอวอร์ด เหรียญทอง ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม โรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ผู้ปฏิบัติงานการดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับขยายโอกาสทางการศึกษา ครั้งที่ 11 ประจำปีพุทธศักราช 2565 ระดับภาคกลางและภาคตะวันออก 4. เกียรติบัตรรางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเบกอวอร์ด เหรียญทอง ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม โรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ด้านวิชาการ ครั้งที่ 10 ประจำปีพุทธศักราช 2564 ระดับภาคกลางและภาคตะวันออก 5. เกียรติบัตรรางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเบกอวอร์ด เหรียญทอง ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม โรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ด้านบริหารจัดการ ครั้งที่ 9 ประจำปีพุทธศักราช 2563 ระดับภาคกลาง และภาคตะวันออก 6. รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2564 รางวัลของนักเรียน 1. ชนะเลิศถ้วยรางวัลพระราชทาน สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมังกูล สิริวิบูลราชกุมาร ในการแข่งขันเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับ หนูน้อยเจ้าเวหา ประเภทบินผาดโผน ในปีพุทธศักราช 2562 2. ชนะเลิศถ้วยรางวัลพระราชทาน สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ในการแข่งขันเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับ หนูน้อยเจ้าเวหา ประเภทบินนาน ในปีพุทธศักราช 2562 3. รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งประเภทบินนาน กิจกรรมการแข่งขันเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับ หนูน้อยเจ้าเวหา ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประจำปี 2561 4. รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งประเภทบินผาดโผน กิจกรรมการแข่งขันเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับ หนูน้อยเจ้าเวหา ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประจำปี 2561 5. รองชนะเลิศอันดับ 2 ระดับภาค การประกวดผลงานสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 งานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา 6. ชนะเลิศอันดับหนึ่งการเขียนเรียงความเนื่องในวันต่อต้านคอร์รัปชันสากล จังหวัดนครนายก ปี 2562 7. รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดนักอ่านบ้านนา ประจำปี 2561 และปี 2562